ไปเลยค่ะ ปลาตัวใหญ่ๆมากเมื่อเช้าซื้อ ต้มยำปลานิล
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ อยู่ที่ตลาดโพสำต้นสวัสดีครับ เหมาปลา
อ๋อค่ะ
อยู่ที่ตลาดโพสำต้นฮะ
อ่า
มันสด
หั่นต้มยำนะคะ
ครูตั๊ก จะทำเมนู
เจ็ดสิบบาท
ค่ะ หั่นทำต้มยำนะคะ
มาซื้อปลานิล
หั่นนะคะ
หั่นทำต้มยำนะ
อ๋ออีสานเรียกคั่วใช่ไหมคุณ กรุงเทพเรียกขอดเกล็ดอีสานเรียก คั่ว
ครัว
ครัว
ครัวเก็บ
ครัวเกล็ดปลา
อ่าครัวเก็บปลา
เรียกครัว ปลาดุกก็มีครับ
เจ็ด
โลอะไร
เจ็ดสิบห้า
โอเค
จ้ะ เดี๋ยวมาค่อยชั่งนะ
มีคนมาเหมาปลาดุก <laughs> เหมาปลาดุกเหรอฮะ
หางหายไปไหนลูกเออเกิดมา
ไม่เป็นไร
<laughs>
สิบเจ็ดตัวพี่วัน
จ้ะ
ไปปล่อยเหรอฮะ
ไม่บ่อยค่ะ
อ๋อเหมาสิบเจ็ดตัวไปปล่อย
สาธุรับบุญด้วยกัน
อ่า
ค่ะ
พี่วันเนี่ยไม่ให้ขาย
อ่า
ไม่ไม่นี่
รอดตายหมด แต่ยัง ยังเป็นทั้งหมดใช่ไหม
ค่ะเป็น
อ๋อในในนี้ในนี้ปลาอะไรครับ
อ๋ออันนั้นปลานิลค่ะ
อ๋อปลา
ปลานิล
อ๋อปลานิลปลานิลยังยังว่ายน้ำอยู่ ลอยฮะจ่ายตลาดกันยามเช้า อืมมีเมนูอะไรมั่งเนี่ยวันนี้ทำอะไรให้ เอฟ ซี ดูมั่ง
อ๋อสามเมนูนะ
สามเมนูเลยเหรอ
สามเมนูเลย
อ่ะไปงั้นเดี๋ยวไปดูกัน
ค่ะ
ว่าวันนี้ครูตั๊กเมนูครูตั๊กจะมีอะไรบ้างเอาอะไรวางไหมเอาวันนี้วาง
ไม่ต้องคือเอาเนี่ย
วาง
ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆช่องโดโด้พาเที่ยวพ่อลูกเที่ยวกินตามสบายนะคะและสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ครูตั๊กก็เป็นวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะก็คือวันนี้จะนำเสนอเมนู ต้มยำปลานิล ต้มยำปลานิลทางอีสานบ้านเฮานะจ๊ะเพราะว่าปลานิลนี่เป็นปลาที่ขึ้นชื่อเสียงทางอีสานบ้านเฮาที่ไอสามารถหา ไอซื้อในตามท้องตลาดได้หลายแล้วก็มาเฮ็ดกิน ปลานิลเนี่ย เฮ็ดทางน้ำไอ้ไอ้น้ำพริกปลานิลก็ได้ต้มยำปลานิลก็ได้ปลานิลทอดก็ได้ถ้าไปงานอีสานบ้านเฮาเนี่ยจะเจอปลานิลตลอดเลยค่ะมื้อนี้ก็เลยสินำเสนอ ต้มยำปลานิลจ้าโอเคนะคะเครื่องปรุงไม่มีอะไรมากนะคะก็จะมีนะคะ อันนี้นะคะครูตั๊กต้มน้ำไว้เรียบร้อยแล้วครูตั๊กก็จะใส่รากผักชี ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะเนี่ยค่ะใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่เลยเนี่ย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ต้มน้ำให้เดือดหน่อยนะคะ ใส่ไปลงไปเลยค่ะ นี่เอาไว้โรยหน้าตอน อ่าเครื่องปรุงก็จะมีน้ำปลานะคะเกลือ สิ่งที่จะขาดไม่ได้ก็คือน้ำมะขามเปียกนะคะมันจะเปรี้ยวเปรี้ยวแบบรสเข้มข้นและถ้ายังไม่เปรี้ยวพอเราก็สามารถบีบน้ำมะนาวได้นิดนึงแล้วก็ ชูทีเด็ดก็คือ พริกแห้งแดงจินดานะคะก็คือจะทอดก็ได้จะคั่วก็ได้แต่ครูตั๊กเนี่ยจะเอาไปทอดแล้วก็โรยหน้านะคะมันจะได้ แบบสีสันสวยงามนะคะ แล้วก็มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศนะคะลูกใหญ่ลูกเล็กก็แล้วแต่บ้านเฮานะคะ แล้วก็ใบผักชีฝรั่ง ถ้ายังไม่เผ็ดพอก็พริกแดงจินดานะคะโขลกด้วยนะคะใส่ลงไปเลยค่ะ มันก็จะหอมนะคะ ตามด้วยครูตั๊กก็จะใส่เกลือก่อนนะคะใส่เกลือ อ่าเกลือก็จะประมาณ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนชานะคะ นะคะ ใส่ประมาณหนึ่งช้อนชา ต้มยำปลานิลนะคะต้องให้น้ำเดือดๆนะคะใส่ปลาปลาจะได้ไม่เหม็นคาวปลาเนี่ยครูตั๊กล้างน้ำเกลือเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆล้างน้ำเกลือแล้วก็ล้างน้ำเปล่าประมาณ สี่ห้า น้ำนะคะปลาก็จะ สีซีดหน่อยนะคะเพราะว่าเราล้างด้วยความ ให้มันสะอาดขึ้นมันจะได้ไม่เหม็นคาวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะครูตั๊กรอน้ำเดือดหน่อยนึงนะ พอน้ำเดือดมากแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็จะใส่ปลาลงไปเลยค่ะเราต้องรอให้น้ำเดือดนะคะปลาจะได้ไม่เหม็นคาว เคล็ดลับนะคะในการต้มยำปลานะคะ ก็เราก็จะใส่ปลาลงไปนะคะพอใส่ปุ๊บใส่ปลาลงไปเราก็จะไม่คนนะคะจนกว่าปลาจะสุกนะคะ อ่าเนี่ยปลาน้ำเดือดแล้วค่ะ อ่าน้ำเดือดแล้วนะคะเราก็ใส่ปลาลงไปเลยค่ะ ปลาตัวใหญ่ๆมากเมื่อเช้าซื้อ ต้มยำปลานิล นี่ไม่ต้องไปคนนะคะ จนปลาจะสุกนะคะ เราถึงไปคนให้ปลาสุกก่อน เราเอาฟองออกนิดนึงนะคะ ฟอง ตักฟองออก เริ่มสุกแล้วนะคะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณตั๊กก็จะใส่มะเขือเทศนะคะ มะเขือเทศลงไปนะคะเนี่ยค่ะ ใส่ มันจะอมเปรี้ยวอมหวานหน่อยค่ะ มะเขือเทศ คุณตั๊กก็จะโขลกพริกแดงจินดา แล้วก็พริกกะเหรี่ยงรวมกันนะ เพื่อที่จะเอารสชาติให้มัน จี๊ดจ๊าดหน่อยนะคะ นะคะ พริกแดงจินดาและพริกไอ้นี่ค่ะกะเหรี่ยงเอาไว้ใส่นะคะต้มยำ พอบุบๆพอนะเพื่อนๆไม่ต้องละเอียดมาก พอแล้วค่ะ แค่นี้ เผ็ดมากใส่มากเผ็ดน้อยใส่น้อยนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆชอบค่ะ อ่า ตอนนี้น้ำเดือดเรียบร้อยแล้วนะคะ คุณตั๊กก็จะปรุงแล้วนะคะ ปลาคุณตั๊กก็สุก มะเขือเทศก็เริ่มจะสุกแล้วค่ะ ตั๊กก็เพิ่งจะมาคนนี้นะคะ น้ำใสๆค่ะ ตักฟองนิดนึง อ่า พอเดือดแล้วคุณตั๊กก็จะใส่พริกแดงจินดา พริกกะเหรี่ยงลงไปนะคะ เพื่อเอาความแซ่บหน่อยนะคะ ปรุงได้เลยค่ะ ก็จะใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะขามเปียกมันก็จะเปรี้ยวเปรี้ยวอมหวานๆหน่อยนะคะ นะคะ ปรุงนะคะ เวลาเราจะทานเราก็มาปรุงใหม่อีกรอบนึงค่ะนี่เราปรุงให้มันปานกลางรสปานกลางก่อนนะคะ ครูตั๊กก็จะใส่น้ำปลาหน่อย ใส่เกลือลงไปช้อนหนึ่งเลยนะคะน้ำปลาสักสองช้อนพอนะคะ ครูตั๊กจะลองชิมรสดูว่าเป็นยังไง อืมโอเคแล้วได้ที่ เหลือ พริกแห้งเดี๋ยวครูตั๊กจะไปทอดพริกแห้งนะคะแล้วก็เอา พริกนี้เอ่อ ผักชีฝรั่งโรยหน้านะคะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งให้มันเดือดแป๊บหนึ่งเราจะเอาผักชีฝรั่งโรยหน้านะคะ ตามด้วยใบมะกรูดโรยหน้าอีกรอบหนึ่งนะคะ เอาความหอมนะคะ อ่าพอน้ำเริ่มเดือดนะคะครูตั๊กก็จะใส่ผักชีฝรั่งเอาไว้โรยหน้าอีกตอนเราจะทานนะคะนี่โรยลงไปก่อนนะคะ ผักชีฝรั่งมันจะหอมนะคะ ตามด้วยใบมะกรูดอีกนิดนึงค่ะ โอเค อ่าตอนนี้ครูตั๊กก็ จะเพิ่งจะคนนะคะ ก็จะหอม ต้มยำปลานิลครูตั๊กก็จะหอมเราลองชิม เพื่อความมั่นใจ เปรี้ยวได้ที่เลยคุณลองชิมดูสิ รสชาติแจ่มมากเลย โอเคนะ
อร่อย
อร่อย อ่าสำหรับต้มยำปลานิลครูตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆแล้วครูตั๊กก็จะขอทอดพริกเอามาโรยตอนที่จะไปทานนะคะมันจะกรอบหอมอร่อยนะคะพริกแดงจินดาแห้งค่ะ โอเคนะคะต้มยำปลานิลครูตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปตักทานกันนะคะโอเคค่ะ คุณยกไปที่หม้อนั้น ต้มยำปลามันเปรี้ยวยังเปรี้ยวแล้วไม่ต้องอะไรนะ จะใส่
แล้วแต่ชอบ
อ่า
แต่ว่าคุณถามผมว่าผมคนกินเปรี้ยวไง เดี๋ยวปรุงแล้ว เปรี้ยวเกิน
อ่าเปรี้ยวกันก็ใส่น้ำนั่นเองนี่
แล้วแต่เดี๋ยวเธอไม่ชอบอะเอาที่เธอชอบอะ เพราะคนละสายกันฮะ สายเปรี้ยวกับสายเค็ม
<laughs> ใส่น้ำปลานิดนึงเพราะว่ายังไม่ได้ใส่น้ำปลาใส่น้ำปลานิดหน่อยพอ
ปรุง ปรุงในชามนิด
นิดนึง
เพิ่มความเข้มข้น
แล้วก็ตัดด้วยมะนาว
เดี๋ยวเรามีเมนูน้ำพริกปลาทูด้วยนะฮะป่นปลาทูด้วยนะ ใครอยาก ดูสูตรป่นปลาทูบ้านครูตั๊กก็ตามไปดูอีกคลิปหนึ่งนะฮะ
ในต้มยำปลานิลเด้อจ้า
หั่นชิ้นใหญ่ๆ
ปลานิลชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะเพื่อนๆ ต้มยำปลานิลสูตรกุมภวาปีอุดรธานีจ้า พี่โดจะชอบ หอมหอม
พอละ เดี๋ยวแต่งหน้า
แต่งหน้าให้สวย
น่ากินมาก
ต้มยำปลานิลคุณตั๊กก็เสร็จเรียบร้อยนะแล้วนะคะเพื่อนๆ
มาแล้วพี่โด
อ่าต้มยำปลานิลนะคะ ตั๊กขอซดน้ำหน่อย รสชาติมันจะเข้มข้นมาก
พี่โดเอาเนื้อปลาลงไป
เปรี้ยว
อยู่กับข้าวต้ม
เปรี้ยวน้ำมะขามและเปรี้ยวมะนาว ทำกินง่ายที่บ้านค่ะเนื้อปลานิลฟูฟ่องเลย
ขอขอแบ่งแบ่งเนื้อปลานิลให้ผมหน่อย ไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาหมดสิ แบ่งกัน
ค่ะ เนื้อปลานิลโอะโอะเลย โอเค
แล้ว นี่ครับ
ต้มยำ
ข้าวสวยร้อนๆแกงร้อนๆข้าวสวยร้อนๆฝนตกตก
ฝนก็ตก
วันเสาร์ฝนตกกลางวัน ปลานิลปลานิล ปลานิล เคี้ยวโดน ข่า
อร่อยนะ
หอมเลย ข่าอ่อน
ค่ะ สำหรับต้มยำปลานิลครูตั๊กได้จ้ะฝากเพื่อนๆและ เอฟ ซี ทุกคนนะคะทุกท่านนะคะ ก็ ลองไปทำทานนะคะอร่อยง่ายๆปลาก็ถูกปลาก็ไม่ได้แพงนะคะมีประโยชน์มากนะคะ สำหรับต้มยำปลานิลครูตั๊กก็ฝากเพื่อนๆ เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เมนูครูตั๊กด้วยนะคะเมนูต้มยำปลานิลค่ะสวัสดีค่ะ
ๆโอ้ครับสวัสดีครับวัน
บ๊ายบาย
อืม
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
เคี้ยวโดทานเลย <laughs> เจอกันคลิปต่อไปครับ